ใน EP นี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูนะเกี่ยวกับไอเทมทั้งหมดภายในเกมนะครับผมที่ไว้ใช้ออกตามสถานการณ์นะว่าเจอตัวไหนเจอ draft แบบไหนเจอสถานการณ์แบบไหนควรออกไอเทมอะไรคลิปนี้มีคำตอบให้เพื่อนครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกดีปลอดภัย 100%วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 200,000 คน เดือนนี้พบกับโปร 12 12 แอด Line Clever Pay เพื่อดูโค้ดส่วนลด 100 บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัด แล้วอย่าลืมนะครับ ยังมีโค้ด Kha'Zix ของผมสามารถใช้ได้ตลอดลดเพิ่มได้อีก และกิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay แจกของจุกๆ มูลค่ามากกว่า 30,000 บาท อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันล่ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพื่อที่เขาจะได้จ้างผมต่อนะทุกคน ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกม LOL WildRift กันอีกเช่นเคย แล้วก็อย่างที่พูดไปตอนต้นคลิปเลยนะ ว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะมาดูไอเทมแก้ทางกันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าคลิปเนี้ยจะคัดมาให้แบบเน้นๆเลยนะเกณฑ์เกี่ยวกับไอเทมที่ไว้เคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้ามโดยเฉพาะเลย แล้วก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนาะว่าเจอตัวไหนควรออกชิ้นไหนอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเรามาเริ่มกับไอเทมชิ้นแรกกันก่อนเลยอย่างตัวของ Blade of Ruined King หรือดาบสีม่วงเล่มนี้นะครับ ดาบชิ้นนี้นะครับผมจะไม่ขอพูดถึง stat เนาะเพราะว่าไอเทมกว่าผมจะปล่อยคลิปนี้ออกไปก็คือผมจะอธิบายไอเทมซะส่วนใหญ่ไปหมดแล้วเนาะก็ตัวของดาบม่วงชิ้นนี้มันจะมีความสามารถก็คือ passive ของเขาที่เอาไว้ใช้เคาน์เตอร์พวกตัวละครที่มีเลือดเยอะๆได้อย่างการที่การโจมตีนะครับผมจะทำการสร้างโบนัสความเสียหายกายภาพเท่ากับ 6%ของพลังชีวิตของศัตรูเนี่ยนะครับคือ passive ที่จะไว้ละลายเลือดฝั่งตรงข้ามนะครับ 6%เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีผลอย่างมากนะครับผมก็ Blade of Ruined King เนี่ยจะเอามาแก้ทางอาจจะไม่ใช่ตัวแท้งซะส่วนใหญ่ แต่ว่าเขาจะมาแก้ทางพวกตัวละครประเภทที่มีเลือดเยอะๆนะครับผมพวกตัวละครที่อาจจะเกราะเยอะหรือเกราะไม่เยอะนะแต่จะเน้นไปที่ตัวของการมีพลังชีวิตซะส่วนใหญ่ ถ้าเกิดพลังชีวิตยิ่งสูงเนี่ยเอาตัวของ Blade of Ruined King มานะจะทำให้เราสามารถละลายเขาได้ไวมากๆครับเพราะความสามารถในเรื่องของการโจมตี 6%ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดเจอตัวละครเลือดเยอะๆนะครับผมยกตัวอย่างเป็นพวกตัวละคร fighter ซะส่วนใหญ่อย่างเช่นตัวของ เซโตะนะครับผมเรเนกตันนะฮะหรือพวกตัวของไซออนนะฮะผมสเวนพวกนี้ออกตัวของ Blade of Ruined King มาจะทำให้เราสามารถละลายเลือดเขาได้ไวมากๆเลยไอเทมชิ้นถัดไปก็จะเป็นตัวของ Mortal Reminder นะครับ Mortal Reminder เนี่ยจะเป็นไอเทมที่ผมจะใช้แค่ไอเทมชิ้นนี้ชิ้นเดียวในการอธิบายเกี่ยวกับไอเทมเจาะเกราะทั้งหมดภายในเกมนี้นะครับ แล้วก็ไอเทม Mortal Reminder เนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับไอเทมสายเวทด้วยนะ แล้วผมก็จะพยายามบอกรายละเอียดให้เลยนะ ก็คือตัวของ Mortal Reminder เนี่ยมันจะมี Passive นะครับผมที่เป็น Passive เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือการได้ค่าเจาะเกราะ 33%การเจาะเกราะ 33% เนี่ยมันค่อนข้างมีผลอย่างมาก ถ้าเกิดเราไปเจอตัวละครที่มี เกราะเยอะๆนะครับผมถ้าเกิดเราออกตัวของ Mortal Reminder มาเนี่ยมันจะทำให้ตัวของเรานะครับผมสามารถนะตีพวกตัวละครที่เป็นตัวแท้งหรือมีเกราะเยอะๆได้รุนแรงยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตัวของ Mortal Reminder เนี่ยเป็นไอเทมเจาะเกราะนะครับผมที่ไม่ได้มีแค่ตัวของ Mortal Reminder อย่างเดียวนะ การที่ออกตัวของซาริด้านะครับก็ได้ค่าเจาะเกราะ 33%เหมือนกัน แล้วก็ตัวของเชมินัสเองก็จะมีโบนัสค่าเจาะเกราะเหมือนกันนะครับผมก็ค่าเจาะเกราะก็เยอะพอๆกันเลย แล้วก็จะมีนะครับผมตัวของ Black Cleaver เนาะ Black Cleaver เนี่ยก็จะเป็นในตัวของสาย fighter นะ ถ้าเกิดเราต้องการที่อยากจะมากดลดแท้งหรือมาเจาะเกราะฝั่งตรงข้ามแล้วเราเล่น fighter ก็อาจจะให้ไปมองตัวเลือกเป็นตัวของ Black Cape แทน Mortal Reminder แต่ที่ผมเลือกตัวของ Mortal Reminder มาอธิบายในคลิปนี้เป็นหลักก็เพราะว่า Passive ของตัว Mortal Reminder เนี่ยมันจะมีความสามารถในเรื่องของการตัดฟื้นฟูฝั่งตรงข้ามอยู่ การตัดฟื้นฟูก็คือการตัดเลือดนั่นเอง ก็อย่างสมมติว่าถ้าเกิดเราเจอตัวละครที่มีเลือดเยอะๆนะครับผมเราก็สามารถไม่ใช่ตัวเลือดเลือดเยอะขออภัยครับ ต้องเป็นตัวละครที่มีในเรื่องของการ sustain หรือเด้งเลือดดูดเลือดเยอะๆ ยกตัวอย่างนะครับถ้าตอนนั้นเราเจอตัวอย่างโซลกะนะครับผมเอท็อกซ์นะครับผมพวกนามินะยูมินะครับผมพวกตัวของสเวนนาซัตดาเรียสอะไรพวกนี้เป็นต้นนะ การออกตัวของ Mortal Reminder มาเนี่ยจะทำให้เราสามารถเอาไปตัด skill เขาได้อย่างการดูดเด้งเลือดของโซลกะที่จะ heal ให้เพื่อนเนี่ยถ้าเกิดเราไปตีตัวละครที่โซลกะเด้งเลือดให้เนี่ยมันก็จะตัดเลือดนะทำให้ศัตรูไม่สามารถ heal เลือดขึ้นมาได้หรือจะขึ้นมาได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ มันก็มีโอกาสที่ทำให้เราสามารถสวนฝั่งตรงข้ามได้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเราเจอพวกตัวละครที่ มีตัดเลือดหรือดูดเลือดเยอะๆเนี่ยเราควรขึ้นตัวของตัดเลือดอันเล็กเอาไว้ชิ้นแรกครับผมตัดเลือดอันราคาละ800 อันนี้เนาะมันจะได้ค่าความสามารถในเรื่องของการตัดฟื้นฟูนะ อันนี้คือสามารถออกได้ทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว ADC นะครับเพราะราคามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวของสายเวทนะสายเวทก็มีสมุดนะฮะผมเรโลเหมือนกันก็จะมีตัวนี้ราคา 900 บาทนะครับมีความสามารถในเรื่องของการตัดเลือด แล้วถ้าเกิดเราเป็นตัวแท้งล่ะออกชิ้นไหน ออกตัวของ Thornmail ชิ้นเล็กมาครับผมอันนี้นะมันก็จะมีความสามารถในเรื่องของการตัดเลือดเหมือนกันเนี่ยครับคือตัวของ Mortal Reminder เนี่ยมันไม่ได้แค่ค่าเจาะเกราะอย่างเดียวแต่มันให้ค่าในเรื่องของตัดเลือดได้ แล้วมันก็จะไปโยงเกี่ยวกับไอเทมชิ้นอื่นๆ ก็คือพูดถึงแบบว่าถ้าเกิดเราเจอตัวแท้งเยอะๆนะครับผมเราก็สามารถออกตัวของ Mortal Reminder ได้ แล้วมันได้ค่าประโยชน์2ต่อก็คือถ้าเกิดเราเจอตัวเด้งเลือดเยอะๆเราก็ไปออกตัวของตัดลาเป็นจะได้ความสามารถของตัดโล่ขึ้นไปอีกตัดเลือดแน่ไม่ใช่ตัดโล่ขออภัยครับแล้วก็จะ ไปพูดรวมเกี่ยวกับตัดเลือดสายเวทแล้วก็ตัวของกายภาพได้นะเห็นไหมมันโยงกันไปพูดถึงเรื่องการละลายแท้งได้ แล้วก็ไปพูดถึงในส่วนของตัดเลือดได้ต่อ ก็ถ้าเกิดเราเจอตัวละครที่มีเกราะเยอะๆนะครับผมเลือดเยอะๆนะครับเราออกตัวของ Mortal Reminder มาก็ทำให้เราตีเขาได้แต่ว่าไอเทมชิ้นนี้อาจจะออกประมาณชิ้นที่ 3 น่าจะโอเคนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราอยากได้ค่าเจาะเกราะตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่าเจาะเกราะถึง 33%เนี่ยเราก็ออกตัวของอันนี้มาครับผม Last Whisper นะครับผมมันจะได้ค่าเจาะเกราะ 15%มาเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ถึง 33%ก็ทำให้ตัวของเรานั้นสามารถตีตัวละครที่เป็นตัวที่มีเกราะเยอะๆในช่วงต้นเกมได้นั่นเอง มาครับก็จะเป็นตัวของดาบเขียวนะครับผมหรือ Serpent Fang นะครับ Serpent Fang เนี่ยจะมีความสามารถก็คือมันจะได้ค่าเจาะเกราะด้วย แล้วก็จะ เป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้แก้ทางตัวละครที่มีโล่เยอะๆนะครับ ก็ไอเทมชิ้นนี้พูดง่ายๆก็คือมันคือไอเทมตัดโล่นั่นเอง แต่ว่ามันจะบอกกับพวกตัวละครที่เน้นในเรื่องของการใช้ skill เป็นหลักอย่างเช่นตัวของ Kha'Zix นะครับเซตทารอนพวกตัวละครที่ใช้เน้นใช้ skill เป็นหลักพวก fighter ก็ออกได้เหมือนกันถ้าเกิดเจอตัวละครที่มีโล่เยอะๆก็ยกตัวอย่างก่อนนะว่าเราเจอตัวอะไรเราควรออกนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็สมมติถ้าเกิดเราเป็น fighter เราต้องยืนเลนกับตัวของเซตนะครับผมเซตเนี่ยก็คือพูดถึงนะคือ skill 2ของเขาถ้าเขาเก็บ stack ได้เยอะๆเนี่ยโล่ของเขาเยอะมากนะแต่ถ้าเกิดเขาเจอไอเทมชิ้นนี้เข้าไปนะตอนเขาง้างโล่แล้วเราสร้างความเสียหายใส่เขาอะเพื่อนๆเชื่อไหมว่าโล่เขาจะถูกตัดหายไปเลยเนี่ยคือความขี้โกงของตัว Serpent Fang นะครับผม แล้วก็มันจะมีในส่วนของไอเทมสายเวทด้วยครับไอเทมสายเวทเนี่ยก็จะมีตัวของอันนี้ครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็จะมีความสามารถเป็นในเรื่องของการตัดโล่เหมือนกันเหมือนกับสาย AD เลย ถ้าเกิดเราเล่นเป็นตัวเวทแล้วเราอยากตัดโล่ฝั่งตรงข้ามไม่รู้จะออกชิ้นไหนก็ออกชิ้นนี้มาครับมันมีความสามารถในเรื่องของการตัดโล่เหมือนกัน ก็เป็นไอเทมที่ดีครับผมเอาไว้เจอพวกตัวละครที่สร้างโล่เยอะๆนะอย่างที่บอกไปเซโตะนะครับผมยาสึโอะนะไดนาก็ได้นะทำให้เขาเอาเพไม่ได้นะตัวของเซราฟีนเนี่ยที่ให้โล่หมู่นะขี้โกงมากครับต่อมาครับผมจะเป็นไอเทมนะครับผมที่ช่วยในเรื่องของการบล็อก skill ได้หนึ่งครั้งก็คือตัวของผ้าคลุมนะครับผม Edge of Night ครับผมก็ความสามารถก็คือตายตัวเลยครับเมื่อเราออกมาเนี่ยจะทำให้เรามีโล่ป้องกัน skill ได้หนึ่งครั้งนะครับผมโดยโล่เนี้ยนะครับถ้าเกิดแตกไปจะใช้ cooldown ประมาณ 35 วินาทีในการก่อขึ้นมาใหม่ ก็ถ้ากุดมันเราเสีย skill โดนฝั่งตรงข้ามโป๊ไปหนึ่งทีนะครับผมโล่แตกก็รอ 35 วิโล่ก็จะเด้งขึ้นมาใหม่ไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้นะครับผมกันตัวละครดักพุ่มนะก็สมมุติว่าถ้าเกิดตานั้นนะเราเจอตัวละครอย่างแอนนี่นะครับผมไอเทมชิ้นนี้จะสามารถทำให้เราแก้แบบฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆหรือตัวของเรนก้าเองก็สามารถเอามาแก้ได้เหมือนกันนะก็คือตัวของเรนก้าถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถหลบเขาได้หรืออะไรก็ตามนะแต่การที่เขาจะกระโดดเข้ามาเฉาะเราในครั้งแรกเนี่ยทำให้ damage เขาหายไปได้นะครับเอาไว้แก้ทางไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมลับผมเลยเวลาเจอเรนก้าผมจะออกมาตลอดนะเพราะทำให้เขาไม่สามารถสวนเราได้แล้วเราสามารถสวนเขาได้นั่นเองเนาะหรือตัวอย่างริซันด้าอะไรพวกนี้ก็ออกได้นะครับผมเอาง่ายๆเลยก็คือพวกตัวละครที่เอามาเปิด teamfight นะครับตัวละครตัวไหนที่มีความสามารถในเรื่องของการดักพุ่มน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าตานั้นอ่ะเราตัวเล็งเป็นพิเศษอ่ะออกตัวของผ้าคลุมมาจะช่วยเพื่อนได้อย่างแน่นอน แล้วถ้าเกิดเป็นตัวเวทล่ะ ตัวเวทมีไอเทมแบบนี้ไหมไอเทมเวทนะครับผมที่มีความสามารถในเรื่องของการบล็อก skill ก็มีเหมือนกัน แล้วบอกเลยว่าเอฟเฟกต์โกงกว่าสาย AD ด้วย ก็คือตัวของมงกุฎนั่นเองนะครับผมมงกุฎนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์แบบเดียวกันกับตัวของEdge of Night เลย แต่จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเมื่อโล่แตกนะครับผมเขาจะโดนลดความเสียหายลงด้วยนะ ตัวของ Edge of Night เนี่ยคือให้แค่โล่กัน skill อย่างเดียว พอโล่แตกก็คือจบเลย แต่ตัวของมงกุฎนะนอกจากที่จะให้โล่กัน skill หนึ่งครั้งแล้วเนี่ย ก่อนโล่จะแตกครับมันจะมีจังหวะที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ burst damage เราได้เบาลงด้วยเพราะมันจะลดความเสียหายลง 50%เนี่ยเป็นเวลา 1 วินาที แล้วก็จะมีเอฟเฟกในเรื่องของการเพิ่มพลังเวทให้กับเราด้วยนะไอเทมมงกุฎเนี่ยเป็นไอเทมที่โกงมากๆเลย แม้ถ้าเกิดเราเล่นตัวเวทเนี่ยก็สถานการณ์เดียวกับ ADC เลย ถ้าเกิดเราเจอตัวละครที่เน้นในเรื่องของการจับตายหรือมี skill ใด skill หนึ่งเป็นหลักในเรื่องของการทำ damage นะครับออกตัวของมงกุฎมาก็จะเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตให้กับเราได้เช่นกัน อย่าลืมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายเวทหรือสาย AD นะมีไอเทมแก้ทางทั้งนั้นนะครับผมถ้าเป็น AD นะ ADC ก็อาจจะไปออกตัวของ นาฬิกานะครับผมหรือเป็นตัวของQuicksilver นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นตัวของ fighter หรือตัว assassin เป็นหลักก็ออกตัวของพ่อคุมมานะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเวทเนี่ยอย่าลืมมงกุฎนะครับช่วยคุณได้ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ Dead Dance นะครับผม Dead Dance เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นไอเทมเคาน์เตอร์เนาะแล้วก็จะเป็นไอเทมยอดฮิตของตัวละครเหล่า fighter ทั้งหลายเลยครับผมแต่ว่าไอเทมชิ้นนี้มันจะมี passive ที่ค่อนข้างขี้โกงเนาะก็คือความเสียหายนะครับที่เราได้รับจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนกลายไปเป็นสถานะเลือดไหลนะ 35%อย่างสมมติว่าถ้าเกิดเราโดน damage ไป100อย่างเงี้ยเอฟเฟกต์นะครับผมก็จะหายไปประมาณ 35%เราก็จะโดน damage ประมาณ 70 ประมาณนั้นนะแล้วก็อีก 35%อะไรประมาณนี้ก็จะกลายไปเป็นสถานะเลือดไหลอะไรประมาณนี้สถานะเลือดไหลมันก็คือแบบว่าจะทำให้ตัวของเราอ่ะมันไม่ได้โดน damage 100%เต็มเลยอ่ะสมมติว่าเราโดน damage ไป100อย่างเงี้ยใช่ไหมความเสียหายมันก็จะเข้าแค่ 65 แบบ 65 ตายตัว แล้วอีก 35 เนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นเอฟเฟกต์สถานะที่แบบเลือดลดค่อยๆลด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 ซึ่งเอฟเฟกต์แบบเนี้ยมันมีข้อดีอยู่ครับผมหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วมันกลายเป็นเลือดไหลสุดท้ายเลือดมันก็จะลดไปที่ 100 อยู่ดีแล้วมันจะเป็นการแก้ทางแล้วมันเป็นไอเทมที่ดียังไง ก็คือไอจังหวะตอนที่เลือดมันลดนะครับผมมันจะทำให้ตัวของเรานะ ไม่ตายมันจะไม่ตายเลย ซึ่งนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่ทำให้เรา outplay เขาได้ครับผมสามารถสมมติว่าถ้าเกิดเราเป็นตัว heal อย่างเงี้ยเราสามารถเด้งเลือดฟื้นกลับขึ้นมาได้นะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะเอฟเฟกต์ไอเรื่องของการชะลอความเสียหายเนี่ยถ้าเกิดเราฆ่าเขาได้นะครับผมจะทำให้การที่เราฆ่านะครับผมจะทำการฟื้นฟูเลือดขึ้นมาด้วยนะไอเทมชิ้นนี้มันจะเป็นการเด้งเลือดกลับมาทำให้เราแบบตายยากโคตรๆเลยนะถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่ออกไอเทมตัดเลือดมาเนี่ยก็อาจจะแก้ไม่ได้เลยนะสำหรับตัวของ Death's Dance ก็จะเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับตัวละคร fighter หรือ assassin นะที่ต้องเอามากันตัวเองแบบไม่ให้ตายภายใน combo เดียวอะไรประมาณนี้ แต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าเกิดเรานะครับผมสามารถบล็อกความเสียหายเขาได้ก็จริง แต่เราไม่สามารถสวนเขาคืนได้สุดท้ายเลือดเรามันก็จะไหลจนตายอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ออกมาให้กับพวกตัวละคร fighter นะครับของ assassin ก็จะดีกว่า แล้วก็เป็นตัวละครที่มีเด้งเลือดหรือเป็น skill ในเรื่องของการ outplay สวนได้ก็จะดีมากๆ หรือตัวของยาสึโอะหรือพวกตัวแบบหลายๆตัวเลยคือแบบ fighter กับ assassin ส่วนใหญ่คือออกได้แทบทุกตัวเลยสำหรับตัวของ Death's Dance นะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวของดาบม่วงชิ้นนี้เนาะไอเทมชิ้นนี้นะครับผมก็จะมีความสามารถในเรื่องของการที่เอามาบล็อก skill เวทฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ไอเทมเนี้ยเป็นไอเทมที่เอาไว้แก้ทางพวกตัวละครเวท burst หลาย ๆ ตัวเนาะก็ไอเทมชิ้นนี้เหมาะกับตัวละคร fighter กับ assassin อีกแล้วนะฮะเพราะว่ามันเป็นไอเทมที่ เหมาะกับพวกตัวละครที่เข้าไปคุกวงในเพราะมันจะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการที่ให้พลังโจมตีต้านทานเวทแล้วก็เร่ง skill แล้วก็การโจมตีหรือการสร้างความเสียหายก็จะมีการแบบว่าสร้างนะครับโล่ป้องกันความเสียหายเวทขึ้นมาด้วยนะครับก็จะมาบล็อก skill ฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นตัวละคร burst burst อย่างพวกอาคารินะครับผมตัวของอาริอะไรพวกนี้ที่มันแรงๆนะฮะเอาไอเทมชิ้นนี้มาสามารถเอามากันตายได้แล้วเรามีโอกาสที่จะสวนเขาคืนได้ด้วยนะแต่ถ้าเกิดเราเป็นตัวสาย ADC นะครับผมถ้าเกิดเราไม่ต้องการไอเทมที่มันแบบต้านเวทจนเกินไปแล้วเราอยากได้ตีเร็วด้วยสมมติอันนี้บอกก่อนก็คือถ้าเกิดเราเป็น AD carry แล้วเราไปออกไอเทมชิ้นเนี้ยมันจะไม่ได้ความสามารถที่เป็นจุดเด่นของ ADC ก็คือ ADC มันจะเน้นในเรื่องของการโจมตีปกติเป็นหลักใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไปออกไอเทมชิ้นนี้มันจะไม่ได้โบนัสความเร็วโจมตีเพราะฉะนั้นนะผมจะแนะนำเพื่อนๆนะไปออกตัวของ DY ดีกว่าไม่ใช่ DY ขออภัยครับ Wit's End ครับผม Wit's End เนี่ยจะเป็นไอเทมที่เหมาะกับ AD Carry มากกว่าตัวของดาบต้านเวทนะเพราะไอเทมชิ้นนี้มันจะช่วยในเรื่องของการที่มีต้านทานเวทแล้วก็มีความเร็วโจมตีให้แล้วก็จะมีความสามารถในเรื่องของการตีและเป็นโบนัสความเสียหายเวทด้วยแล้วก็จะมีความสามารถในเรื่องของการที่เมื่อพลังชีวิตต่ำก็จะเด้งเลือดได้ด้วยเอามาเอาเพย์ได้บอกกับพวก ADC หลายๆตัวเลยนะครับปัจจุบันนี้ออกได้แทบทุกตัวเลยครับผม หน้ากากเนี่ยจะ จริงๆมันควรพูดตั้งแต่รวบกับตัวของ Blade of Ruined King แต่ว่ามันทำงานค่อนข้างแตกต่างกันเพราะว่ามันเป็นความเสียหายเวทนะครับผมแต่ว่า จริงๆแล้วมันออกมาสถานการณ์เดียวกันกับ Blade of Ruined King แต่มันเป็นแค่ไอเทมสายเวทแล้วก็การทำงานมันแตกต่างกันนิดหน่อยตัวของ Blade of Ruined King เนี่ยมันจะตีแล้วมันจะสร้างโบนัสความเสียหายเนี่ยตามพลังชีวิตสูงสุดของศัตรู 6% ใช่ไหมแต่ตัวของหน้ากากนะครับตัวของหน้ากากเนี่ยเมื่อเราทำการใช้ skill ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะทำการเผาไหม้ศัตรูนะฮะตามพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายก็เห็นไหมมันคือเอฟเฟกต์เดียวกันเลยแต่แค่เป็นตัวของสายเวทก็เอาไว้ออกตามสถานการณ์เหมือนเดิมเลยครับผมถ้าเกิดเราเจอตัวแท้งเยอะๆเจอตัว fighter เลือดเยอะๆนะครับผมออกไอเทมชิ้นนี้มาก็จะทำให้เราละลายเขาได้นะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ damage burst แบบหวือหวา one shot หายไปเลยแต่ว่ามันจะสร้างความน่ารำคาญอย่างมากครับผมเมื่อเวลาเราเจอพวกตัวละครที่เอาลงยากๆเราก็ค่อยๆ poke เข้าไป poke เข้าไปพอเขาติดเอฟเฟกต์เลือดไหลเลือดมันก็จะเด้งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างขี้โกงและตัวของหน้ากากเผาเนี่ยมันจะเอาไป combo ควบคู่กับตัวของตัดเลือดได้หรือตัวของตัดโล่ได้ครับเพราะว่าพอเอฟเฟกต์มันเผาไหม้เนี่ยก็ทำให้เอฟเฟกต์การตัดโล่หรือเอฟเฟกต์ของการตัดเลือดเนี่ยมันทำงานอยู่ตลอดเวลาก็จะมีโอกาสทำการแบบยืดระยะเวลาให้ฝั่งตรงข้ามมาติดเอฟเฟกต์เหล่านี้นานขึ้นด้วยนะต่อมาก็จะเป็นตัวของ Horizon เนี่ยโฟกัสนะฮะไอเทมชิ้นนี้คือมันจะมีข้อที่ต้องติไว้อย่างหนึ่งก็คือ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราออกให้ตัวละครที่มี skill ระยะไกล600 หน่วยขึ้นไป600 หน่วยนะให้เพื่อนๆเปรียบเทียบก็คือ skill ของลักซ์นะครับระยะสูงสุดประมาณนั้นคือถ้าเกิดเราออกตัวของ Horizon Focus มาแล้วเป็นตัวละครที่ skill มันไม่ได้ไกลอะ skill มันอยู่แบบระยะไกลอะออกมาเอฟเฟกมันก็จะไปทำงาน คืออันนี้ก็เราจะไม่พูดถึงแล้วกันก็คือพูดถึงในส่วนของว่าอ่ะพูดง่ายๆเลยก็คือตัวละครที่มี skill ระยะไกลออกเช่นชิ้นนี้มาเอฟเฟกก็จะติดตัวอย่างซิกหรืออะไรพวกนี้ ก็คือความสามารถมันก็คือถ้าเกิดเราทำการโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมมันก็ทำการเพิ่มในอัตราการคูณสร้างโบนัสความเสียหายนะครับให้เราสามารถโจมตีเขาหรือ poke เขาได้รุนแรงยิ่งขึ้น แต่ข้อดีมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถใช้เปิดตำแหน่งศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้เคียงได้ อย่างสมมติว่าศัตรูนะครับผมอยู่ทางด้านเลนกลาง แล้วมีอีกหลาย ๆ ตัวแอบอยู่ในพุ่มหรือรอบ ๆ ตัวของตัวละครที่เราไป poke ไอเอฟเฟกตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มระยะให้ประมาณ 1,200 หน่วยนะครับผมในเรื่องของการที่ เปิด map ทั้งหมดในส่วนนั้นเลย ไม่ได้เปิดแบบเห็นทุกจุด แต่ว่ามันจะเปิดตาศัตรูแชมเปี้ยนที่แอบอยู่ในพุ่มหรืออยู่ใกล้ๆตัวละครที่เรา poke โดน ซึ่งเนี่ยเป็นไอเทมที่เอามาแก้ทางได้ดีมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดเราเจอพวกตัวละครที่ชอบดักพุ่มเยอะๆอะไรเงี้ยก็ปา skill check เอามันก็จะระเบิด ถ้าเราไปโดนมันไปโดนตัวไหนสักตัวหนึ่งมันก็จะเปิดหมดเลย อันนี้เป็นไอเทมที่เอามาแก้ทางพวกตัวละครที่ชอบเล่นดักนะครับผมก็จะเป็นไอเทมที่มีประโยชน์มากๆ แต่ก็จะบอกกับพวกตัว mage ที่เน้น poke แล้วก็มี skill ระยะไกลก็ยกตัวอย่างที่คุ้มที่สุดก็จะเป็นตัวของซิกอะไรพวกนี้ลักอะไรพวกนี้ออกมาก็จะคุ้มมากๆครับหรือตัวของเซราฟีนเป็นต้นอะไรพวกนี้ออกมาดีมาก ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสายแท้งกันบ้างครับ สายแท้งครับผมก็จะเป็นตัวของ นี่ของ Frozen Heart นะ Frozen Heart เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วเนาะในคลิปที่ แก้ทางนะครับผมไอเทมสายป้องกันนี่ไม่ใช่ไอเทมแก้ทางอันนี้คือไอเทมแก้ทางเนาะไอเทมสายป้องกันเนี่ยผมได้อธิบายไปแล้วว่าไอเทมชิ้นนี้มันจะมีความสามารถในเรื่องของการลดความเร็วโจมตีของศัตรูได้ การลดความเร็วโจมตีของศัตรูก็คือไอเทมชิ้นนี้เอามาแก้ทางพวกตัวละครที่มี auto attack เยอะๆนะครับผมยกตัวอย่างก็จะเป็นตัวของ ADC ทั้งหมดเลย หรือจะเป็นตัวของ Master Yi หรือตัวของ Tryndamere Olaf อะไรพวกนี้ออกตัวชิ้นนี้มาจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนลดความเร็วโจมตี ซึ่งมันลดสูงถึง 36%เลยทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีช้าลงอย่างมากแบบเห็นผลเลยนะ เป็นไอเทมที่เอามาแก้ทางพวกตัวละครตีไวๆนะครับผมคือถ้าตาไหนเราเจอตัวไหนที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันตีไวมากเลยว่ะมันตีเร็วมากเกินแต่ DPS มันสูงมากเลยออกตัวของ Frozen Heart มาถ้าเราเป็นแทงนะออกมาให้ทีมนะครับต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวของ Omen นะ Omen เนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่เอามาแก้ทางนะครับตัวละครประเภท AD เหมือนกันโดยเฉพาะเลย ก็คือเอามาแก้ทางยังไงไอเทมชิ้นนี้มันมีความสามารถในเรื่องของการลดความเสียหาย critical ลงได้ ลดความเสียหาย critical นะแล้วก็ทำให้แบบว่าเก็บชาร์จนะความเสียหายตรงนั้นอะมาเป็น stack แล้วพอเราโจมตีศัตรูสวนคืนไปมันก็จะเด้งเลือดตาม stack ที่เราเก็บได้ ซึ่งมันสามารถชาร์จได้สูงสุดถึง 500 stack เลยนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเก็บ critical ได้ 500 เนี่ย เราตีสวนเข้าไปเราได้เด้งเลือดคืนกลับมา 500 หน่วยเลยนะ ไอเทมชิ้นนี้จะเหมาะกับพวกตัวละครแท้งนะครับกับ fighter ซะส่วนใหญ่ที่ต้องเข้าแบบเอาตัวหน้าเอาหน้าไปรับ damage อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามก็ตีสวนมาเนี่ยถ้าเรามีโอกาสได้ตีคืนนะไม่ว่าจะเป็นตีตัวที่ตีเราหรือตีคนอื่นเนี่ยเราก็จะได้เลือดคืนกลับมา 500 หน่วยหรือแล้วแต่ stack ที่เราเก็บได้ เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดเราเจอพวกตัวละครที่มีอัตรา critical เยอะๆนะครับผมออกตัวของโอเมนมาสามารถช่วยแก้ได้ แม้แต่ตัวอย่างโยเนะยาสึโอะอะไรพวกนี้ถ้าเกิดเราต้องไป trade กับเขาบ่อยๆออกตัวของโอเมนมาก็จะมีโอกาสทำให้เรา trade ชนะเขาได้นั่นเอง โดยรวมแล้วครับผมไอเทมชิ้นที่เอาไว้แก้ทางก็จะมีประมาณนี้เนาะซึ่งตกหล่นไอเทมชิ้นไหนไปก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะแล้วก็สามารถ แก้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ติชมได้นะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์แบบไหนไอเทมอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันนะสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย